พี่ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนคอร์ดได้แล้ว
ไบรท์ น่ารักจัง
ไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดมันเถื่อแล้วคอร์ดเนี้ย
มันเป็นอะไรที่แน
เคี้ยวก็เสียง่ดัง
นอน
แล้วยัง มีแปรงสีฟันบาน
ตอนนี้เปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว
หัวเราะเราไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนตอนไหน
คุณเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้
มีพี่คนซื้อให้
เขาต้องเอามาทนไม่ไหวดิ
เอาไปร้องเพลงดิ
โอ้โห เป็นแปลงสีฟ้า
เดี๋ยวก่อน
เหมือนน้ำทะเล
ไอ้หรือว่ามันจะเหมือนน้ำทะเลได้ไงวะ
สีฟ้าเหมือนน้ำทะเล
ไม่รู้
ไม่นะแป้งไม้โคตรใหญ่อะ
อ๋อ
แป้งไม้ไบร์ทเห็นยัง
ไฮโซโกหกนะ
คล้ายๆแปรงขัดนะลูก
ใหญ่เท่าฟันใบไหม
เออใช่
ต้องแปรงยาอยู่แล้วเพราะฟันไม่ไหวแปรงธรรมดาไซส์เอาไม่ไซส์
ขอบคุณน้องแคท
ในไว้ยิงฟันดิ
ไม่ใหญ่นะพอดี
ใหญ่หรอก
เออแหละ
พอดี
มัน
มันเหยิน
พอดี
นางงามไง
เฉย
เนี่ยดูเลย
ครอบมาตอนแรกตอนแรกใบไม่ได้ฟันใหญ่ขนาดนี้นะ
ถ้าฟันพี่ไอ้มันลงบายได้โอเคเลย
ไปประกวดนางงามมา
ๆทำไมไม่จัดเรียงให้มันดีๆล่ะ
แล้วยังไง
ไม่คือนางงามเขาจะต้องฟันใหญ่ๆแล้วเวลายิ้มออกมาฟันมันจะเรียงอย่างเงี้ยเออมันจะสวยจริงๆพวกนางงามเวลาเขาไปประกวดอ่ะเขาจะต้องไปครอบให้มัน
ใครบอก
แล้วแต่แต่บายก็ไปประกวด
ใหญ่
นางงามได้นะ
โอ้ยใบถ้าแต่งหน้ามาก็สวย
สวย
ได้
ดู
ไม่เอาไม่เอาสวยเอารอดีกว่า
ตั้งแต่เขา ตั้งแต่เขาติดขนตาวันนั้นนะเขารู้เลยว่าเขาเป็นยังไง
ลา
ต้องคะ
ทำไมถึง
โซ่เฮ้ย
ไม่ต้องเดี๋ยวก็รู้
เออเดี๋ยวก็รู้ช่างก็เลยไปดิ
โซ่คะ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ทำไมโซ่น่ารักจัง น่ารักมากเลยนะ
นอน
ความรู้สึก ตื่นเต้นไหม
หัวใจเต้นแรงตุบตับตุบตับ
หรือเปล่า
ตุ๊บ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 
ตับตับ
ตับตับ
ตุบตับ
ตับตับตุบตับพี่อาพี่อาพี่อา
ตุบตับ เสียงหัวใจเต้นแรงตุบตับ ตุบตับ
พี่อาคิดถึงพี่เค เลยเถอะ
มันเกี่ยวกันไหม
พี่เคชอบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วพูดทำไม
ไม่รู้ไม่รู้
เอานี่เดี๋ยวโดน
ถ้าจะดีดไม่เข้ากันขนาดนี้
นอน
นิ้วพี่ไบร์ทยาวมาก
ให้เพลงให้ฟังหน่อยไว้
ฉันจับ
ฮะ
ให้เพลงให้ฟังหน่อย
กีตาร์ได้ไม่หมดอ่ะจำไม่ได้นิ้วสั้น
เพลงอะไรก็ได้ไม่ต้องร้อง
ไม่เกี่ยวได้หมดแหละ
คิดถึงครูเงาะอ่ะ
พี่ไบร์ทดูดิอ่ะดู
ยังไง
นิ้วมา
ไม่เกี่ยวมัน
มาเทียบกัน
แล้วผู้หญิงก็เล่นกีตาร์ได้กี่คน
ดู
เออนั่นแหละ
ไหนไหน
อ่า
ดู
มือเธอเล็ก มาก
สโลแกน
โซ่คะ ครับ
ครับผม
โอเคนะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
สโลแกน
เออ
yeah สโลแกน
เนท ร้องเพลงกันเถอะ
ไม่ละ
เน็ต
ซิม ซิม ซิมซิม
ขออะไรมั่งแล้วนะ
Everybody's got a price.
เน็ต เน็ต
I wonder how to.